Big Destination ร่วมกับลีลาวดีฮอลิเดย์จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดเมืองเก่าที่ไม่เคยเก่าจากประเทศอิตาลีครับ
VERONA นี่ถือว่าเป็นเมืองที่คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่าเขาสร้างมาตั้งแต่ก่อนปีคริสตศักราชก่อนคริสตศักราชประมาณ90กว่าปี เป็นเรื่องราวแห่งความรักสองตระกูลที่ไม่ถูกกันนะฮะและลูกหลานก็มารักกันไม่ได้นี่บ้านของคุณผู้หญิงคุณผู้ชมฮะ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมืองก่อนคริสตกาล VERONA ประเทศอิตาลี เมือง VERONA เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 2,100 ปี ซึ่งเมืองแห่งนี้มีพื้นที่รวมประมาณ 206 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่มากถึงประมาณ 260,000 คน อดีตเคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าสำคัญในยุคโรมัน และด้วยสถาปัตยกรรมมากมายที่ชาวโรมันได้ทิ้งไว้ ก็ทำให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ซึ่งในแต่ละปีมักจะมีนักท่องเที่ยวมากถึงประมาณ 4 ล้านคน ซึ่งคิดเป็นรายได้มากถึงประมาณ 165 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
เราอยู่ที่เมือง VERONA
VERONA คุณผู้ชมครับเราอยู่ทางเหนือของอิตาลีนะฮะ VERONA นี่ถือว่าเป็นเมืองที่คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่าเขาสร้างมาตั้งแต่ก่อนปีคริสตศักราชก่อนคริสตศักราชประมาณ90กว่าปีเดี๋ยวพาไปดูความเจริญที่ก่อนคริสตกาล90กว่าปีก็มีแล้วคุณผู้ชมครับเดินเที่ยว VERONA กันเชิญครับ
เชิญครับไปนู้นนะไปนู้นไปนี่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 ดิไปนี่ดิ
ไปทางไหนฮะทางไหนฮะทางไหนฮะทางไหนทางไหน
ทำไมไม่มาเรา
โอ้โหเดินไม่รอเลยคุณผู้ชมทางนี้ฮะ
โอ้โหจะไป ดูชอบรูปปั้นสถูปอย่างนี้ชอบ
นี่ รูปปั้นเลยชื่ออะไรวิกตอร์อ่านว่าอะไรนะ
โอ้ อ๋อวิกตอริโอ
นี่เอมมานูเอล่าที่สอง
ใช่ที่สอง
ท่านเป็นกษัตริย์อิตาลีฮะคุณผู้ชมฮะที่รวมประเทศคืออิตาลีจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งมาตั้งประเทศกัน200กว่าปีนี่เองนะฮะสืบมาจากโรมันต้องบอกงี้ฮะโรมันนี้เขาตั้งแต่โอ้โหก่อนคริสตกาลตั้งกี่ปีและนี่ก็มาเป็นอิตาลีตอนยุคหลังๆนี่ฮะ200กว่าปีนี่เองครับ
ท่านเป็นใคร
และเมื่อเราเข้ามาในเมืองสิ่งแรกที่น่าสนใจก็คือโดมอัฒจันทร์ VERONA หลักฐานความยิ่งใหญ่และความรุ่งเรืองของชาวโรมันที่ทิ้งไว้ในเมืองแห่งนี้ ซึ่งอัฒจันทร์แห่งนี้ถูกจัดให้เป็นอัฒจันทร์เก่าที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆรองจากโคลอสเซียมเลยทีเดียวครับ
อะไรเนี่ยเดินไปเดินมาแล้วโผล่มาที่โรม่าเลยเหรอ
นี่คุณผู้ชม
นี่โคลิเซียมเลยนะเนี่ย
ดูคุณผู้ชมนี่จะพาคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้ฮะเชิญครับ
โอ้โห เดินพึบเดียวอะเรามาถึงโคลิเซียมเลยเหรอ
โหเจ๋งไหมนี่เขามาพร้อมกับสร้างเมืองนะฮะคุณผู้ชมฮะสร้างเมืองนี้ตั้งแต่ก่อนคริสตกาลประมาณ97 ปีก็เริ่มมีเจ้าหนี้แล้ว
โอ้โห
นะครับแล้วสร้างไปพร้อมๆกับที่โรมเลยนะฮะนี่เป็นใหญ่อันดับ2รองจากโรมนะฮะทุกวันนี้ยังใช้ประโยชน์อยู่นะครับปีปีหนึ่งก็จะมีงานอีเวนต์ใหญ่ๆเช่นออเคสตรา งานการแสดงใหญ่ๆงานดนตรีดีๆเกิดขึ้นในนี้แต่ต้องจองตั๋วล่วงหน้านานมากนะครับ
กว่าจะได้เข้าไปชมตอนนี้บรรจุคนได้กี่คนล่ะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งโอ้ก็เยอะอยู่นะ
หรือประมาณ 5,000 คนประมาณนี้เขาให้เข้าประมาณ
ก็เยอะอยู่นะ
5,000 ไม่เกินนี้นะครับคุณผู้ชมครับข้างในเนี่ยฮะ
และนอกจากอัฒจันทร์เก่า VERONA อีกหนึ่งสิ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี นั่นก็คือถนนสายแฟชั่นที่มีร้านค้าและเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมากมาย รวมตัวกันอยู่มากกว่า 50 ร้านเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมนี่คือถนนแฟชั่นนะที่เก่าแก่มากต้องบอกว่าอิตาลีเนี่ยเขาส่งเสริมการค้าที่แบบเป็น SME นะฮะฉะนั้นแล้ว SME เล็กๆพวกนี้จะมีการพัฒนาเก่งมาก เรียกว่าทำแบรนด์ของตัวเองเล็กๆแล้วก็ขยายไปสู่โอ้โหระดับสากล
โอ้รองเท้าสวยอ่ะ
และอีกหนึ่งที่ที่พลาดไม่ได้สำหรับการมาเที่ยวในเมืองแห่งนี้ นั่นก็คือบ้านของจูเลียตหนึ่งในตัวละครชื่อดังก้องโลกจากเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตนั่นเองครับ
คุณผู้ชมว่านี่คือบ้านของโรมิโอจูเลียตบ้านใคร
บ้านจูเลียต
ใช่แล้วคุณผู้ชมนี่บ้านจูเลียตเป็นเรื่องราวแห่งความรักสองตระกูลที่ไม่ถูกกันนะฮะแล้วลูกหลานก็มารักกันไม่ได้เขาความเป็นความรักต้องห้ามนี่บ้านของคุณผู้หญิงคุณผู้ชมฮะแล้วก็เลยทำให้เวลาใครมาเยี่ยมชมที่เนี่ยมักจะคนอิตาเลียนชอบเขียน
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
เขาเป็นนักเขาเรียกเป็นศิลปินชอบเขียนเขียนตรงนั้นเขียนตรงนี้เขียนเต็มไปหมดเลย
เขาเขียนจากหัวใจไปความรักขอให้มีความรัก
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแบบโรมิโอกับจูเลียต
แล้วก็เขียนตรงเขียนจนไม่มีที่เขียนหลายคนก็ใช้เขียนใส่กระดาษแปะ
อืม
เนี่ยฮะทางเข้าบ้านเขาเนี่ยแปะหมดเลยไปแกะเขาทุบเลย
เกือบไปแล้ว นึกว่าสกปรกจะไปเก็บ
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ
เขาภาวนาเรื่องความรักเขาให้สมหวังคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านนี่การลอดอุโมงค์เข้าไปในบ้านบ้านเขาอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
สำหรับบ้านแห่งจูเลียตนั้นสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 13 เพื่อจัดแสดงเรื่องราวของจูเลียตจากวรรณกรรมชื่อดังของเชคสเปียร์ โดยมีจุดเด่นคือระเบียงของจูเลียตที่เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมนั่นเองครับ
นี่คุณผู้ชมเรากำลังเดินลอดอุโมงค์ที่เต็มไปด้วยความรักเต็มไปหมดเลยนะฮะคุณนิรุตนำไปแล้ว หายไปแล้ว
นี่ไง ระเบียงนี้เปล่าพี่เอ๋ระเบียงนี้เหรอ
ไหนอะ ใช่แล้วฮะไม่ระเบียงนี้แหละฮะโดดลงมาก็ตายพอดีไม่ใช่อันนู้นคุณผู้ชม
ใช่เปล่า อ้าวไม่ใช่เหรอ โอ้ย นี่เหรอ
อันนู้นใช่
เอ้ยจูเลียตเอ้ยโนไม่ใช่
ฮัลโหลจูเลีย โรมิโอ
<laughs>
เรื่องราวที่คุณเชคสเปียร์เขียนขึ้นมาเป็นนิยายรักก้องโลกเลยนะฮะทำให้ทุกคนอยากมาสัมผัสความรักแบบนี้ เลยเป็นที่มาของเนี่ยฮะคุณผู้ชมทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเต็มไปหมด อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะสมหวังในความรักนู่นเลยฮะรูปปั้นคุณจูเลียตนอกจากไปถ่ายรูปกับเธอแล้วเนี่ยการสัมผัสตรงหน้าอกเธอนะครับจะทำให้เรามีความสมหวังในความรักบางตำราบอกว่าสัมผัสตรงใจ
มัน
หรือว่าแตะอย่างที่ท่องเที่ยวนั้นแตะนั่นแหละครับไม่เป็นไรตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างโชคในเรื่องของความรักคุณผู้ชมครับ
ไม่เอา
มาแล้วก็ลองไปแตะดูฮะนะครับ
และเมื่อออกมาจากบ้านของจูเลียตในบริเวณใกล้เคียงก็มีจัตุรัสของเมืองที่เป็นที่ตั้งของตลาดนัดขนาดใหญ่ซึ่งชาวเมืองใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ
นี่คือเสน่ห์ของ VERONA ที่มี2จัตุรัสอยู่ติดกันนิดเดียวเดินห่างกันแค่100
เออ
กว่าเมตรคุณผู้ชมครับได้ถึง2บรรยากาศทีเดียวบรรยากาศแรกคือได้ความขลังหรูหราความเป็นเขาเรียกทางการนิดนึง
ของอารีนาของที่ว่าการจังหวัด
มีความ ครับมีร้านอาหารน่ารักน่ารักล้อมๆนะฮะเต็มไปหมดมีสวนสวยๆถ้าถัดมาอีกหน่อยเดินตามถนนแฟชั่นมาปุ๊บมาโผล่ตรงนี้เลยนะฮะนี่คือตลาดที่ดูแล้ว
เรียงแถว ผ่านบ้านคุณโรมิโอคุณจูเลียต
เลี้ยวขวาไปนิดนึงนะฮะ
เป็นเรื่องราวสถานฟ้า
นี่นะฮะแล้วนี่ก็โดนหอนาฬิกาโดนอะไรล้อมไปหมดสวยมากคุณผู้ชมตรงนี้สวยจริงๆฮะแล้วก็โอ้โหมีกลิ่นของผลไม้กลิ่นของความเป็นเมืองเก่านะฮะสดชื่นทีเดียวครับ
อืม
นี่คือ VERONA ครับ